กี่ยวกับภาษีมาให้ผู้ส่งออกด้วยให้รวมไปในให้รวมไปในตัวสินค้าเวลาโค้ดราคาอะไรต่างๆเลยฉันก็เลยบอกอ้าวเหรอลักษณะของเอ่อภาษีทั่วไปเนี่ยทางกรมการค้าต่างประเทศเราจะมีข้อมูลณวันที่เจรจา แต่ภาษีทั่วไปเนี่ยมันจะเปลี่ยนทุกปีก็เลยจะแนะนำว่าจริงๆแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยกรมศุลกากรของแต่ละประเทศเนี่ยเขาจะต้องเผยแพร่ข้อมูลตรงนี้ให้กับผู้นำเข้านะคะแต่จริงๆถ้ามาปรึกษากรมการค้าต่างประเทศเราก็ยินดีให้ข้อมูลเบื้องต้นก่อนแต่จะบอกว่าข้อมูลเราอาจจะไม่ได้แบบอัปเดตมาตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าถ้าเกิดของคุณมีสินค้าที่ติดอยู่ใน list พวกนี้เนี่ยก็ลองดูถ้าใครยังไม่เคยมาใช้สิทธิ์ก็แนะนำให้มาใช้สิทธิ์นะคะ การใช้สิทธิ์เนี่ยถ้ามีฟอร์ม B เนี่ยจะเห็นได้ว่าคุณเป็นคนคนหนึ่งที่อยู่ในประเทศไทยคุณอยากจะส่งออกไปในอาเซียนคุณบอกว่าฉันเป็นชาวอาเซียน สินค้าฉันผลิตอยู่ในอาเซียนฉันจะขอใช้สิทธิ์อาเซียนมีใครเชื่อคุณไหมคะเดินไปบอกศุลกากรว่าสินค้าของฉันเนี่ยเป็นของอาเซียนไม่มีใครเชื่อคุณถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย อาเซียนก็เลยตกลงกันว่าเราควรมีเอกสารหนึ่งฉบับ ที่ ไม่ให้คนนอกกลุ่มมาใช้ประโยชน์มาเอาเปรียบเราได้เอกสารตัวเนี้ยเปรียบเสมือนพาสปอร์ตเวลาเราเดินทางต่างประเทศเนาะสินค้าก็มีพาสปอร์ตได้นะตัวนี้ก็คือฟอร์ม D ตัวเนี้ยจะเป็นเครื่องบ่งบอกว่าสินค้าของเราเนี่ย มี origin มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศอะไรนะคะซึ่งถ้าเราขอเอกสารฟอร์ม D ได้เนี่ยมันเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าสินค้าของคุณเป็นชาวอาเซียนเวลาที่คุณเข้าไปยังประเทศปลายทางที่เป็นชาวอาเซียนด้วยกันเองเนี่ยเขาจะเก็บช่องภาษีของคุณในช่องของชาวอาเซียนนะคะก็จะไม่โดน rate สูง คราวนี้หน้าตาฟอร์ม D เป็นยังไงนะคะก็หน้าตาฟอร์ม D ก็จะเป็นอย่างนี้เป็นกระดาษมี อันนี้เป็นด้านหน้านะคะด้านซ้ายนี่เป็นด้านหน้า ข้างหลัง Overleaf Note จะอยู่ด้านหลังเป็นฝั่งขวานะคะ Overleaf Note จะอธิบายว่าสิ่งที่จะกรอกอยู่ในข้างหน้าเนี่ยมันคืออะไร นะคะ คราวนี้ถามว่าอยากจะได้ฟอร์ม D แล้วเริ่มต้นเนี่ยฉันจะต้องทำอะไรล่ะเออเธอพูดมาตั้งเยอะแล้วฉันอยากรู้แล้วว่าฉันก็อยากได้ลำดับแรกเลยนะคะผู้ส่งออกต้องมีเรื่องของพิกัดศุลกากรมาให้เราก่อน เพราะฉะนั้นบางคนโทรมาบอกฉันจะส่งออกสินค้าตัวนี้โต๊ะ บอกโต๊ะโต๊ะโต๊ะหาหาไม่ได้ค่ะหาข้อมูลเพราะฉะนั้นต้องมีพิกัดมาให้เราเพราะจริงๆแล้วกรมการค้าต่างประเทศเราไม่ค่อยเชี่ยวชาญในเรื่องการตีตีพิกัดจริงๆอาจจะไม่ค่อยนะไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการตีพิกัดศุลกากรเลยเพราะฉะนั้นแนะนำว่าแนะนำว่าให้ท่านผู้ประกอบการทุกท่านนะคะก่อนที่จะมาปรึกษาเราหาพิกัดศุลกากรของตัวเองที่จะส่งออกมาก่อนนะคะสามารถไปปรึกษาศุลกากรไทยก่อนก็ได้นะคะหกหลักแรก